สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fun Day ประจำสัปดาห์นี้กันนะคะ ก็อยู่กับดิฉันปณิสาเรืองชัยนิคมค่ะ แล้วก็คุณเต้ธนพลบำรุงพงษ์นักวิเคราะห์ของเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต้
ครับ สวัสดีครับคุณหน่อย
ค่ะ คุณเต้คะวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้นต่ออะไรเป็นปัจจัยหนุนนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ เจ ดี พี เอ่อ จี ดี พี สหรัฐนะคะ ไตรมาสที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ออกมาแล้วขยายตัวดีกว่าที่คาดนะคะ หนุนเศรษฐกิจด้านไหนบ้างคะคุณเต้
ครับ สำหรับตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐนะครับ ก็ไตรมาสสี่นะออกมา สามจุดสาม ก็ทำให้ทั้งปีเนี่ย ก็โตประมาณ สองจุดห้า นะครับ แต่ถามว่าตัวเลข จี ดี พี ขนาดนี้เนี่ย เรามองปี สองพันยี่สิบสี่ ยังไง
ค่ะ
เรามองปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย การเติบโตเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มีโอกาสที่ จี ดี พี จะยังขยายตัวได้อยู่ แต่ base case ของเราเนี่ย เรามองว่า soft landing น่าจะยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้เองเนี่ย ก็น่าจะทำให้ตัวของเฟดเนี่ย ก็น่าจะทยอยปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงได้ในช่วงครึ่งหลังของปี ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง Tisco เรามองว่าแค่ สาม ครั้งเท่านั้น
ค่ะค่ะ แล้วก็ถ้าเรามาดูนะคะ เอ่อ ในเรื่องของการประชุมเฟดนะคะ รอบเดือนมีนานะคะ รอบถัดไป มีแนวโน้มไหมคะที่ว่าเฟดเขาจะมีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงในครั้งนี้อะค่ะ
ต้องบอกว่าสำหรับการประชุมเฟดนะครับ ต้องบอกว่ารอบของต้นปีนี้นะ เรามองว่ารอบล่าสุดที่จะถึงนี้คงแน่นอนนะ
ค่ะ
แต่ว่าเดือนมีนาคมเนี่ย อันเนี้ยเริ่มก้ำกึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเลย แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอตัวเลขต่างๆเริ่มออกมาดีเนี่ย กลายเป็นว่าโอกาสเนี่ยกลับมา ห้าสิบห้าสิบ อีกแล้ว ก้ำกึ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็ตลาดมองทั้งปีเนี่ยน่าจะลดประมาณ หก ครั้ง แต่ว่าทาง Tisco เนี่ยมองว่าแค่ สาม เท่านั้น เพราะว่าตัวเลขหลายอย่างออกมาค่อนข้างดี
ค่ะ
นะ โอเคนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าหุ้นสหรัฐที่ผ่านมาเนี่ย นิวไฮอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ย มันมีอะไรเป็นปัจจัยหนุนบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวของ earning เองก็เป็นส่วนหนึ่งนะ โดยเฉพาะกลุ่มของพวกที่เป็น เอ ไอ
ค่ะ
นะครับ พวกนี้เนี่ยหลายๆที่ออกมาดี แต่อย่างของอย่าง Tesla เนี่ยออกมาไม่ดีนะ อี วี แข่งกันเยอะ เห็นล่าสุด บี วาย ดี ก็ทำท่าไม่ดี
ค่ะ
นะครับ ราคาก็ปรับตัวลง แต่ว่ากลุ่มชิปเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงพอตัวนะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีตัว earning ของ Microsoft กับ Google ออก ซึ่งสองเจ้านี้ก็เป็นเขาเรียกว่าขาใหญ่ด้าน เอ ไอ นะ ดังนั้นก็มองว่าถ้า earning ออกมาไม่ได้บีบตลาดมากๆเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่เกิดแรงขายทำกำไรขึ้นมาได้ในระยะสั้น
อืมค่ะ
นะ แต่ทีนี้เนี่ยหากเรามาดูในเชิงของระดับการทำ valuation กันบ้างนะครับ จะพบว่าทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และตัว NASDAQ เนี่ย เทรดอยู่เรียกว่าเกินระดับ หนึ่ง Standard เอส ดี ไปแล้วนะ คือเทรดในระดับที่ค่อนข้างสูงเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ยังมองว่าต้องระวังแรงเทขายอยู่นะ ทางของเขาเรียกว่าซ้ายมือนะเป็นตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขวาเป็นตัวของ NASDAQ นะครับ ก็เรียกว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยก็เทรดกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ NASDAQ ก็ สามสิบ กว่าๆนะ โอเคก็เป็นสไลด์ต่อมาเลย ทีนี้เนี่ยถามว่าระดับ valuation ตรงนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมในมุมมองของเรานะ เราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าตลาดตอนนี้มอง growth ไว้ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเทียบกับการเติบโตของ จี ดี พี ที่แบบถ้าโตแบบเปอร์เซ็นต์นิดๆเนี่ยเรามองว่ามันทำค่อนไว้ค่อนข้างสูงไป
อืม
นะ มีความเสี่ยงที่ว่านักวิเคราะห์เนี่ยอาจจะปรับประมาณการลงได้ในช่วงกลางๆปี
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหากนักวิเคราะห์เริ่มปรับประมาณการลงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแรงขายทำกำไรได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยการเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มเทคฝั่งสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังที่สูง
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโลกเราตอนนี้มีเขาเรียกว่าปัจจัยหลายอย่างเหลือเกินนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเรื่องเรื่องของทะเลแดง เรื่องของฮูติ
อืม
การโจมตีฐานทัพของสหรัฐ
ค่ะ
บางคนนี่เรียกว่าพูดกันไปถึงนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามแล้วหรือเปล่า พอทางสวสหรัฐก็บอกว่าเฮ้ยอิหร่านโจมตีทหารสหรัฐมีทหารเสียชีวิตเนี่ยเราต้องโจมตีอิหร่านกลับ ก็กลายเป็นว่าก็เริ่มมีคนกลัวละเรื่องมันจะบานปลาย
ค่ะ
นะอิสราเอลปาเลสไตน์ก็ยังยิงกันไม่จบ ยูเครนรัสเซียก็ยังไม่จบ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้คนมองว่าเขาเรียกว่ามีปัจจัยเสี่ยงค่อนข้างเยอะในเรื่องของ geopolitics ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะเก็บเรียกว่าหลบอยู่ใน asset ที่เป็นดอลลาร์
อืม
คือยังไว้ใจสกุลดอลลาร์และตลาดหุ้นสหรัฐอยู่
ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มพวกนี้เองเนี่ยการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยได้รับผลกระทบจำกัดด้วย การ growth เป็นของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยกลุ่มนี้มันยัง new high ได้ต่อ
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าหาก earning มันเริ่มแผ่วเมื่อไหร่ ตรงนี้ต้องระวัง
อืม ค่ะ ก็ด้วย อ่า ภาพเศรษฐกิจนะคะที่คุณเต้กล่าวมาวันนี้นะคะ เรานำกองไหนมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมกันดีคะ
นะครับ ก็สำหรับกองทุนนะต้องบอกว่าสำหรับกลุ่มเทคที่ใครอยากเล่นกระแส เอ ไอ ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำเป็นตัวของ เอส ซี บี Digi นะฮะกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Digital นะครับ อันนี้เนี่ยก็ไปลงทุนในกองแม่ของตัว บี เอ็น พี Paribas นะ Fund Disruptive Technology ก็ป้องกันความเสี่ยงตามดุลพินิจแต่ล่าสุดที่ดูเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ เก้าสิบ
ค่ะ
นะ ตัวนี้เนี่ยกองทุนความเสี่ยงระดับ หก ของ เอส ซี บี เอ เอ็ม นะครับ ก็จากหน้าหุ้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอันดับหนึ่งก็จะเป็น Microsoft เป็น Apple เอ เอ็ม ดี Google ก็คือเป็นพวกชิปกับเอ
ค่ะ
ไอ ทั้งหลาย
อืม
นะฮะ ถ้าดูที่สัดส่วน by sector ก็จะเห็นเลยว่าเขา overweight กลุ่ม Information Technology หนักมาก
ค่ะ
นะ มากกว่า benchmark ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับกลุ่มนี้เนี่ยเรามองว่าจะเป็นการเล่นแบบค่อนข้างเก็งกำไรในระดับหนึ่งนะ คือต้องแบบเกาะติด
อืม
เลยนะ มองแบบเรียกว่าแทบจะ day by day เลยทีเดียว
ค่ะตอนนี้ยังเข้าได้อยู่ใช่ไหมคะ
นะครับ อ่าใช่ แต่มองว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเล่นได้แบบประมาณหนึ่งเดือน
อืม
นะ ต้องคอยเกาะติดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็กองทุนวันนี้นะคะ เอส ซี บี Digi นะคะ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณคุณเต้นะคะ ที่มาให้ภาพรวมเศรษฐกิจแล้วก็กองทุนแนะนำกับเรานะคะ ทุกท่านยังสามารถติดตามนะคะ รายการ Fun Day ได้ทุกวันอังคาร สี่โมงเย็นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ